สวัสดีค่ะทุกคน พบกับเรา ลิตเติ้ลชาแนล นะคะ วันนี้นะคะทุกคนเรามากินกันนะคะ กินผลไม้ ผลไม้ที่เราชอบชอบทุกอย่างเลย อยากกินผลไม้มากๆเลยมากินเนาะ
อืมใช่
เธอชอบไหม
กินได้อะแต่ไม่ใช่สายสักเท่าไหร่
ชอบอ่ะกินอันไหนชอบกินอันไหนมากที่สุด
ขนุน
ขนุน แล้วก็
มะละกอ
มะละกอ สองอย่างเอง เราชอบกินทุกอย่างเลยค่ะทุกคน
ใช่
เดี๋ยวเรามากินผลไม้กันนะ
ได้
ต้องใช้ไม้ไหม
อันไหนก็ต้องใช้ดิแต่ว่ามือก็ล้างกันแล้วแหละ
ใช่เราล้างมือกันมาแล้วนะคะ
จริงๆนี่มันต้องกินผลไม้ตามฤดูกาลไม่ใช่อ่ะ
ทุเรียนอะนะ
ใช่
มันแพงค่ะทุกคน
<laughs>
ผลไม้เนี่ยทั้งหมดรวมกันนะ ยังไม่เท่าทุเรียนหนึ่งลูกเลย
หนึ่งโลหนึ่งลูกหนึ่งหนึ่งลูกหนึ่งโล
หนึ่งโลหนึ่งลูกหนึ่งโลเนี่ย มือบ้าง ไม้บ้างนะ
อุ้ย อุ้ย มันมะกอมีขนนะ
ผลข้าวโพดไง คนชอบทั้งนั้นเลย ถ้ากินหมดนี้นะ คืนนี้ไม่ต้องนอนแน่ๆ ขนุนดีมาก
อิ่มอ่ะ
อืม
นักกินมะกอมันเนี่ยอิ่ม
มะละกอกำลังดีเลย มะละกอฮอลแลนด์
ผลิตที่ฮอลแลนด์เอ้ยปลูกที่ฮอลแลนด์เหรอ
ปลูกที่ไทยนี่แหละ
นั่นมาเรียกฮอลแลนด์
มันเป็นพันธุ์ของมัน เขาเรียกมาอย่างนี้เราก็เรียกแบบนี้แหละ
นี่ถ้ากินหมดนี่นะ ไม่ต้องพูดถึงการขับถ่าย
ขับถ่ายดีแน่ๆ
อาจจะไม่ต้องขับอ่ะถ่ายไปเลย
เมื่อคืนเมื่อเมื่อเช้าแม่เรียกนะ เรากำลังฝันอยู่เลยอะเธอ
ฝันถึงผู้เหรอ
กำลังฝันฟินๆเลยไม่รู้ฝันอะไร
อย่างนั้นก็ดีกว่าฝันว่าผัวมีกิ๊กแหละ ใช่ไหม
ไม่เคยฝัน ครั้งเดียวอะ
แหละ
เคยฝันไหมเธอเคยฝันไหม เธอเคยฝันเห็นแฟนเก่าไหม
ไม่ฝัน
แน่ใจ
แม่
แน่ใจ
แม่มาก
แล้วไปหืม อันนี้อร่อยอ่ะ
ขนข้าวโพดเธออะ
ทำไม
อ๋อไม่ใช่ว่ะ
<laughs>
ขนอะไรวะ
ขวดอะไรวะ
ขนข้าวโพด
แคนตาลูปชิ้นใหญ่ๆ
กรอบด้วย
อืม
ถ้ากินรวมสองอย่างนี้กินน้ำได้แก้วแล้วเนี่ย น้ำเยอะมาก
ชมพู่อีก
นี่ป่ะ
ขนุน
ขออนุญาตชิมมือนะจ๊ะ
ล้างแล้วไม่เป็นไร ผลไม้นะเป็นอะไรที่แบบกินได้แบบ กินได้เยอะมากจะบอกให้
อืม อร่อยมาก
ถ้านิ่มๆต้องแบบนั้นถ้าแบบนี้จะแข็งๆหน่อย เราชอบกินแข็งๆ
อันนี้เป็นคนแก่คนแก่จริง กินกินได้ดัดจริตมาก
ทำไม มาก ชมพู่ครับ ชมพู่ครับ
ขนุนอร่อยมากเลยอ่ะ
อืม วันนี้เรากินผลไม้แทนน้ำได้เลยนะ
อืมน้ำเยอะอะ
น้ำเยอะทุกอย่าง อืม อันนี้เป็นข้าวโพด
ข้าวโพดน่าเอาไปทำสุกี้มาก <laughs> หั่นบริกรรม
ให้เหมือนทำลูกชิ้นลูกกี้เลย อืม ชมพู่น้ำเยอะมาก
แต่เรารู้ก็ไม่ยอมแพ้
ที่เรามาทำคลิปนี้เพราะอะไรรู้ปะ เพราะว่าเธออะเป็นคนที่ไม่ชอบกินผลไม้ เรา
เหมือน
เราก็เลยมาทำคลิปนี้เพื่อให้เธอได้กินผลไม้เยอะๆไม่ได้บังคับเลย
เหมือนบังคับให้เรากินนั่นแหละง่ายๆเลย
ใช่เราไม่ได้บังคับ
สาบานด้วย บ้านไฟไหม้
ไม่ บ้านเธอ อืม
อะไร
หวานนะ
เหมือนเต้นอะไร
หวาน
มาออกมาก็หวานมาก็หวานมาก
อืม
อ๋อ ถ้ามันฟินแล้วต้องเต้นนะ
ไม่รู้ไม่ว่าจะกินอะไรนะฟินแล้วมันแบบ มันต้องเต้นอะ สับปะรด อืม สับปะรดแอบอมเปรี้ยว
มันก็เป็นทริคดีๆของคนที่ ขับถ่ายลำบาก
ใช่
กินผลไม้มันใหญ่ ก็ขับถ่ายง่ายหน่อย
อะไรที่ เป็นใหญ่ที่สุดในนี้มะละกอแหละ
อะไรที่เป็นใยละแมงมุมไง
สับปะรดอะ
รสเปรี้ยวดิ สับปะรดเขาช่วยเรื่องดีท็อกใช่ไหม ไม่รู้ว่ะถ้าคุณหมอดูอยู่ก็ ให้ความรู้นิดนึงนะคะ
เขาไม่มีเวลามาดูคลิปเราหรอก
เธอดูได้ไง ดังระดับโลก
โอ้โห มีคนดูอยู่สิบคนเนี่ยนะ
โลกส่วนตัวของกูเองเนี่ย ดังแค่นี้แหละ ทำร้อยคลิป เฮ้ยเหมือนกินส้มโอเลยอะ
กินไปแล้วค่ะคุณ
หวานนะ
หวาน
หวานกินได้
โชว์ดิ
ต้องมันไม่กินนะ โอ้ย
น่ากินมาก
เอาอีดอกกล้องไม่โฟกัส
ไม่โฟกัสกินเถอะ
เออ
<laughs> เป็นไง หวาน
หวานอะไรอะ
เปรี้ยวเหรอ
อ๋อเรากินอันนี้หวานเนี่ย
ไม่เกี่ยว
เกลือ
เธอกินชิ้นเปรี้ยวหรือเปล่ากินชิ้นเนี้ย
เออว่ะอ่ะเกิน
<laughs> ไปหยิบชิ้นเปรี้ยว
อืม มือร้ายจริง
อืม
อืม
วางเมื่อกี้สิคะสุขมากเลย เป็นคลิปที่รู้สึกว่าเรามีความสุขมากเลยนะ
อยากตบเดททำไม
<laughs> ดูเราทำงี้เธอทำไง
ตบ
ได้
จริต
กินไงอ่ะ
แต่ถ้าได้กินผลไม้ตามฤดูกาลนี่อ้วนกว่านี้นะ แต่ก็น่าจะอร่อยดี เนี่ย หวาน จืด
อร่อย
เป็นการ เป็นคนที่แทะข้าวโพดแล้ว แล้วแทะไม่ได้อะคือร่องฟันใหญ่เกินไปหรือไงไม่รู้แทะปุ๊บเนี่ย มันจะมีเส้นๆเข้าไปอุดในช่องฟัน
ของเราไม่เป็นนะ
<laughs> เออแสดงว่าร่องฟันเราใหญ่ไปหน่อย อ่ะได้ยินได้หมดอ่ะ
ฟินไหม คืนนี้เตรียมตัวเข้าห้องน้ำได้เลยกิน
อร่อย
กินในนี่เยอะ
เคยกินคนเดียวครึ่งซีกอะ
กินมะละกอเยอะ นี่ก็ครึ่งซีกนะลูกใหญ่
ชีวิตเหมือนสาย healthy มากเลยเนาะ
อืม
คนอื่นกินซีฟู้ดกินกุ้งย่างกินปูม้าฉันกินอะไรผลไม้
ผลไม้อะไรที่เธอไม่ชอบที่สุด
อะโวคาโด
ทำไมอ่ะ
ไม่อร่อยเลย
เคยกินแล้วหรอ
เคย
ผลไม้ที่เราไม่กินนะ คืออะไรวะ นึกไม่
ไม่น่าจะมีอ่ะ น่าจะกินทุกอย่าง
นึกไม่ออกเลย
น่าจะกินทุกอย่างว่าบางคนกินผลไม้เก่งมากแต่ว่ามันจะคัดค้านกับหุ่นนิดนึง
<laughs>
<laughs>
อืม วันนี้เราก็ถือว่าเรากินเยอะนะ
อืม
เธอก็กินเยอะนะ ปกตินี้เป็นคนไม่ค่อยกินผลไม้ค่ะทุกคน
ดังนั้นเค้ก ขนมหวาน น้ำผลไม้กินก็ไม่ค่อยกินมา แล้วเป็นหุ่นหรือเป็นน้ำก็ไม่ค่อยกิน
อืม วันนี้ถือว่านี้ก็กินเยอะนะผลไม้
ได้อยู่
ข้าวโพดนะ
หวานดีเหมือนกัน
วันนี้ก็ ประมาณนี้เนาะ
อืม
ถ้าทุกคนอยากกินก็ลองไปซื้อมากินได้นะคะผลไม้มีประโยชน์ทุกชนิด
โอเค
เราเลือกกินเฉพาะที่เราชอบก็ได้นะไม่จำเป็นจะต้องกินอะไรที่เราไม่ชอบนะแต่ตอนนี้คือทั้งหมดเนี่ยเราชอบหมดเลย และผลไม้อีกอย่างที่เราชอบที่สุดคือผลไม้ตามฤดูกาลนะ
ดูเรียน ดูเรียนซึ่งไม่มีตังค์ซื้อ
ใช่ มีแต่ว่า
<laughs> เก็บตังค์กินข้าวดีกว่าทุกคน
เพราะปีนี้ทุเรียนแพงมาก
จริงๆกินไปแล้วรอบนึงแต่ว่าไม่ได้ถ่ายแค่นั้นเอง
อืม ใช่
อืม
โอเค
โอเค
ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย